ญี่ปุ่นได้ประกาศจัดตั้งรัฐมนตรีแห่งความเหงาแก้เรื่องสังคมโดดเดี่ยวลดการฆ่าตัวตาย ซึ่งสังคมในทั้งปัจจุบันการทำงานทางไกลและการขาดการพบปะสังสรรค์ระหว่างการต่อสู้ของญี่ปุ่นกับโรคไวรัสโคโรนาทำให้ผู้คนรู้สึกเครียดและเหงามากขึ้น การเว้นระยะห่างทางสังคมก็ยังเชื่อมโยงกับปัญหาการฆ่าตัวตายที่เพิ่มขึ้นในประเทศญี่ปุ่น เมื่อตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว โยชิฮิเดะ ซูกะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นได้แต่งตั้งเทสึชิ ซากาโมโตะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแห่งความเหงาเพื่อแก้ไขปัญหาความเหงาและความโดดเดี่ยวซึ่งกำลังทวีความรุนแรงขึ้นในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะผู้หญิงรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นและต้องเผชิญกับอัตราการฆ่าตัวตายที่เพิ่มขึ้นนายกรัฐมนตรีซูกะได้กล่าวไว้โดยนายซากาโมโตะจะเป็นผู้ประสานงานกับหลายกระทรวงและหน่วยงานต่างๆเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวในตอนนี้เขาอยู่ในระหว่างการรวบรวมทีมที่จะทุ่มเทให้กับการสื่อสารระหว่างหน่วยงานและจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมฉุกเฉินกับกลุ่มต่างๆที่เกี่ยวข้องในช่วงต้นเดือนนี้เพื่อระบุลำดับความสำคัญสูงสุดของปัญหาโดยเขาได้กล่าวว่าผมหวังว่าจะสามารถส่งเสริมกิจกรรมที่ป้องกันความเหงาและความโดดเดี่ยวทางสังคมรวมไปถึงการป้องกันความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนได้โดยกล่าวว่าจะประสานงานกับกระทรวงสาธารณสุขในเรื่องการป้องกันการฆ่าตัวตายและกับกระทรวงเกษตรในธนาคารอาหารเป็นต้นและเราจะดำเนินการตามแนวทางที่ครอบคลุมเพื่อจัดเตรียมมาตรการที่หลากหลายตามรายงานได้บอกว่ามีการฆ่าตัวตายในญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบ พบผู้หญิงและเยาวชนที่ฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้นแล้วก็ญี่ปุ่นยังมีอัตราการฆ่าตัวตายสูงสุดจากกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำเจ็ดประเทศโดยการฆ่าตัวตายอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า คนต่อ หนึ่งแสน คน การเสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นผลมาจากปัญหาสุขภาพและเศรษฐกิจซึ่งอาจเลวร้ายลงเมื่อมีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาด้วยทั้งนี้ยังมีผลการศึกษาหลายชิ้นที่พบว่าความเหงาเป็นบ่อกเกิดของโรคเรื้อรังไม่ติดต่อหลายโรคเช่นเบาหวานโรคหัวใจความโดดเดี่ยวจะทำให้แยกตัวออกจากสังคมจนเกิดพฤติกรรมทำร้ายสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายน้อยโภชนาการอาหารแย่ไม่ชอบไปหาหมอส่งผลต่อระดับความเครียดความดันโลหิตที่นำไปสู่การเป็นโรคหัวใจในขณะที่มีผลวิจัยชิ้นหนึ่งพบว่าคนที่มีอายุมากกว่า สี่สิบห้า ปีอาศัยคนเดียวเสี่ยงต่อจากการตายในโรคหัวใจมากกว่าคนที่อาศัยอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการจัดการจัดตั้งกระทรวงความเหงาเพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาประเทศอังกฤษก็ได้จัดตั้งกระทรวงดังกล่าวขึ้นมาเพื่อเป็นหน่วยงานสำหรับใช้ในการรับมือความเหงาในหมู่ประชาชนไม่ว่าจะเป็นการจัดสรรบุคคลเครื่องไม้เครื่องมือรวมไปถึงการจัดกิจกรรมสันทนาการต่างๆเพื่อคลายความเหงาและบรรเทาปัญหาสุขภาพจิตของประชาชนชาวอังกฤษที่กำลังเผชิญกับภาวะความรู้สึกอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวซึ่งกำลังเป็นภัยคุกคามต่อสุขภาพจิตของชาวเมืองผู้ดีด้วย